มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมชาวยูทูบกันครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งอีกคลิปนะครับผม พายุมาแล้วผม พายุมาแล้ว ตังครับ โอ้ น้อง ไปครับ ลม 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 บ้านเปิดอีกแน่ครับ ลักษณะนี้ บ้านเปิดอีกแน่มาลักษณะนี้ ลมมาสามรอบ หมู่บ้านผม แถวบ้านผมเปิดไปประมาณเกือบ100หลังแล้วครับผม100หลังคาแล้วครับ ลมแรงครับพายุ 3 วันที่แล้วก็ บ้านพังไป 3-4หลังครับ แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายครับ ก็จะถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่ก็เริ่มมาอีกครับ อากาศร้อนครับ ร้อน 2-3 วันก็พายุมาแล้วผม ต้นอยู่ครับ ผมได้จับสองมือครับในโทรศัพท์ ลมแรงครับ เที่ยวสุดท้ายครับ เรากลับบ้านครับ ไปสต็อกที่บ้านครับ จอแคท420B ครับ มีกองแก้วด้วยครับผม มีกองแก้วแล้วก็ใส่กองไอ้หลง195ครับ ใส่กองใหญ่กว่าเดิมครับผม ดัดแปลงใส่ครับนี่ อยู่ด้านหลังเลยครับ เอากองแก้วรถไถมาใส่ครับตอนนี้แต่ก่อนเอาของแทรกเตอร์คุณครู จะกลับมาใส่ใหม่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยมาแล้วทันไหมเนาะทันไหมเนาะ ลมลมลม ลังครับ สวยๆครับผม เริ่มเก็บหอไปด้วยครับ เก็บหล่อไปด้วยทำนา อากาศร้อนครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ รถก็ทำงานทุกวันครับ อากาศร้อนครับ โทรศัพท์ก็ร้อนครับ ถ่ายไม่ได้ครับผม ตอนเด็ดอะไรก็เยอะ แต่ว่ามันร้อนครับตอนกลางวัน นี่ย้ายไปขุดสระมาครับ ตอนขุดสระก็ไม่ได้ถ่ายครับ ร้อนครับ โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้เลย นี่ก็ย้ายมาลงบ่อลูกรังครับ โอ้ โอ้ ลงอีกแล้ว เย็นดี เย็นดี หรือจะลมเฉยๆครับ หรือไม่ตกครับพี่น้อง ง่ายอยู่อ่ะ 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 ก็มือตุ๊นกเจียวบอกมูมาเลียนซอยดอก ตุ๊นกว่าจะมาเลียนซะดอก เออแล้วว่าจะเอาบอกมูมาเลียนซอยให้เดียวในมือนะ เราก็จะว่าเรียกควายใส่เราเกลือน่าจะ โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยบ่เหลือแล้วบ้านเปิดอีกแล้ว ย้ายรถด่วนครับย้ายรถด่วนครับ ไม่รอแล้วครับย้ายรถด่วนครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว พรุ่งนี้ถึงว่ากันใหม่ครับ รอบนี้รอบที่4ครับ เดินขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ฝนตกครับฝนลงเม็ดแล้วครับ เดินดีขึ้นเลยครับผม เราด้านล่างครับ ลมแรงครับลมแรง เอาด้านล่างขึ้นนะครับผมเอาด้านล่างขึ้นเลย ขึ้นด้านไหนได้หมดครับ ฝนลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้วไปก่อนแล้วครับผม สิบล้อผมจะออกบ่อไม่ได้ครับ มาแล้วครับขึ้นแล้วครับผมไปแล้วครับฝนมาแล้ว ฝนมาดีมากเลยครับ ไม่กลัวแล้วกลัวต้นไม้ล้มทับทางครับ ทางเข้าบ่อครับดูทางเข้าบ่อด้วยครับผม บ่อลูกรังครับ บ่อนี้ติดกับลานสต็อกหินลูกรังครับ ของผม ดูขี้โคลนครับขี้โคลน ดูครับบ่อทางเข้าครับ เป็นโคลนทั้งนั้นครับมีน้ำครับฝนตกทุกวันครับแต่ว่าลูกรังเราไม่มีปัญหาครับวิ่งได้ครับบ่อลูกรัง นี่ครับลานสต็อกเรา ด้านหน้าเนี่ยครับผม นาครับแต่นี้อยู่นาครับ ประมาณ1,000 กว่าเที่ยวครับ สต็อกอยู่นี่ นี่ครับลานสต็อก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ